GunNapatChannel ไม่กดดันใกล้เรียนจบเตรียมลุยงานเต็มที่
อ่ะ
อืม
อีกหนึ่งหนุ่มนะคะที่เราเจอที่แอคสตูดิโอแล้วก็คือหนุ่ม
ครับ
GunNapatChannel
ถูกต้องแล้วนะครับผมก็เห็นบอกว่านะฮะตอนนี้เนี่ยก็ใกล้เรียนจบแล้ว
อีกหนึ่งเดือนก็จะเรียนจบ
ใช่นะครับ
ปริญญาตรีภาคพิเศษคณะเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเกษตรโอ้เรียนเศรษฐศาสตร์เก่งจุง
ใช่แล้วนะครับผมแล้วก็งานนี้นะครับหนุ่มกันเนี่ยก็บอกว่าคือไม่ไม่ได้กดดันตัวเองว่าจะเรียนจบหรือว่าอะไรอย่างไงนะครับผมแต่ว่าคือถ้าเรียนจบก็จะได้ลุยงานเต็มที่ไงเออ
อ๋อคือ ใช่แล้วเราว่าคือเราทุกคนเข้าใจแล้วว่าตอนนี้มันทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยแต่พอยท้ายที่สุดแล้วคือคุณเรียนจบไม่ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนคุณเรียนจบ
อืม ครับ ใช่ ครับ ถูกต้องนะครับผมนี่แหละถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆตอนผมเรียนจบผมก็โล่งนะ โล่งมากไม่ต้องจ่ายค่าเทอมเองแล้วนะฮะ โล่งมากเลยจริงๆนะครับคือจ่ายมาจ่ายมาเองตั้งแต่ปีหนึ่งนะฮะ
ก็ดีแล้วเขาก็เธอทำงานตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
ใช่ แล้ว รู้สึกโล่งมากเลยนะ
อืม
พอพอจ่ายค่าเทอมไปเนี่ยสองเทอมนี่ก็เกือบแสนแล้วนะ
อืมนะตอนนี้ก็เลยมีเงินแบบเอาไปใช้แบบว่า
ใช่ก็ใช้เกือบแสนเหมือนกันเดี๋ยวนี้
สุรุ่ยสุร่าย แทนที่จะไปจ่ายค่าเทอม
บ้าแล้วก็เก็บเก็บไว้ไง
นะอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังหนุ่มกันเพราะมีอีกหนึ่งเรื่องด้วยนะคะนั่นก็คือเราเคยอัปเดตเกี่ยวกับเจ็ดเทพบุตร
เออนะฮะ ฮะ ใช่นะครับที่เป็นโปรเจกต์ใหม่ของเขานะฮะ
อ่านะคะเดี๋ยวเราไปฟังกันกันค่ะ
กับ
ใช่ครับ ตอนนี้ก็เหลือสอบ final อย่างเดียว
เมื่อไหร่คะสอบ
สิบเอ็ดถึงยี่สิบพฤษภาคมนี้นะครับผมก็ก็ตอนนี้ก็อ่านหนังสือหนักมาก แล้วก็คิดว่า จบแหละแน่นอนนะครับผม
อืม แน่ๆนะ
แน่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 เลยครับ
เครียด
เพราะว่าช้ามาสองปีแล้วนะฮะก็อยากจบแน่นอนครับ
เออเครียดไหมฮะส่วนตัวแล้ว
เครียดไหมไม่เครียดนะครับ เพราะว่าเราก็เราก็ทำทำคะแนน midterm ไว้ค่อนข้างจะดีเหมือนกันนะครับแล้วก็คิดว่า
อืม
final ก็อยากทำให้ดีๆ เพราะว่าจะได้เกรดสูงๆหน่อยในเทอมนี้นะครับตื่นเต้นมากที่ได้ร่วมงานกับพี่เบิร์ดแล้วก็เรียกได้ว่าคุณพ่อคุณแม่ในยุคไอดอลยุค เก้าสิบ ของเรานะครับผม
อือหือ อย่างเชลีนเขาจะมี mood and tone ที่ต้องเกลียดแม่อะไรเงี้ยเราอะฮะ
ครับ ของผมเป็นเป็นแนว เสียใจน้อยใจ
อ่าฮะ
นะครับในในความรักที่คุณแม่แบบว่ามีให้เราน้อยที่สุดในบรรดาลูกๆทุกคนแต่ว่า แต่ว่าก็ยังคงรักคุณแม่ที่สุดแหละคือยอมทำทุกอย่างเพื่อคุณแม่มีความสุข
โอ้
นะ
ผมมือให้เลยนะฮะ
เขารักครอบครัวกัน
ใช
นะคะสำหรับบ้านนี้นะคะก็
่
อีกตัวเดียว
อืม
อีกตัวเดียวเท่านั้น
อีกนิดเดียว final เนี่ยจบแล้วนะฮะ
นะ เราก็จะไม่ต้องไปคิดเรื่องเรียนอีกต่อไปเลยนอกจากว่าถ้าเรียนโทเราก็ยินดีด้วย
นะฮะ ครับผมนะฮะซึ่ง ซึ่งพักก่อนดีกว่าไหม
ไม่หรอกทำงาน
นะถ้าเรียนนะ
ช่วงนี้อาจจะไม่มีเวลาพอจบแบบปริญญาตรีจริงจังอย่างที่บอกโปรเจกต์เยอะแยะมีทั้งสี่โพธิ์ดำมีเนี่ยเจ็ดเทพบุตรมีละครอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่นั้นก็เราให้กำลังใจแล้วก็ขอให้สอบผ่านด้วย
เออ อืม ใช่ เต็มไปหมดเลย อืม ถูกต้องแล้วนะครับผมอ่ะ